สบายดียามมื้อเช้า พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังอยู่บนถนน สองหนึ่งหนึ่งสาม ด้านซ้ายนาแห้ว หรือว่านาแห้วเนี่ยล่ะ เป็นครั้งแรกเด้อนี่สิได้มาทางเส้นนี้ ครั้งแรกในชีวิตของการขับรถมายี่สิบกว่าปี เป้าหมายปลายทางก็คือ ไอ้อุทยานแห่งชาติภูสวนสวนทรายบ่ จากนี้ไปก็ประมาณบ่ถึงห้าสิบกิโลดอก แต่ว่าอาจจะใช้เวลา ประมาณเป็นชั่วโมงกว่าๆพุ่นน่ะเพราะว่ามันขึ้นเขา ลงเขาบ่บ่บ่ได้ชินทางนะการบ่ชินทางนี่ก็ เฮ็ดให้เฮาคอยไปนะครับ ตอนนี้เป็นขารถหนักเด้อนี่ นาแห้วยี่สิบหก ถ้าทางบ่เคยมา ต้องระวังจักหน่อยเด้อนี่ เบิ่งสถานการณ์ จังซี่ก็ยามคืนมาเนี่ยโอ้ บ่แน่แล้วเรารถบ่เคยทางเท่าเขาเจ้าบ่วางกลวยผมคิดว่าเป็นจุดสูงสุด ของจังหวัดเลยล่ะผมผมคิดว่าเพราะว่าผ่านมาด้านซ้ายว่าหั่นก็ก็บ่สูงปานใดเด้ ขึ้นมาเขตอำเภอนาแห้วนี่ขึ้นมาพักหนึ่งแล้ว อันนี้พักที่สองเด้อนี่ จุดสูงสุดของแท้ นี่แหละศาลาเพิ่นน่ะเบิ่งตะเวน ตะเวนยามเช้า สูงสุด จุดชมวิว จุดชมพระอาทิตย์โอ้ยแม่นอยู่ อ่านบ่ออกอุทยานแห่งชาติ ภูสวนทราย ภูเก้าภูงอม อืม จุดนี้ล่ะติ จุดที่คนว่ามันโค้งๆแล้วเนาะ เขาเอิ้นหยังก็ผู้หอม ผู้ง่อมผู้ง่อม โอ้แต่ขนาดเจ้าถิ่นยังบ่กล้าลงเนาะ เพราะว่าที่จอดท้ายเอาจังหวะรถหนักขึ้นอยู่ไง คือสิงามวะเห็นเขาถ่ายลง TikTok โอ้ดังเลยรถน้อยถ่ายเดี๋ยวข้อยสิถ่ายลงอยู่ ขาไปอะล่ะ ลงภูหน่วยนี่ไปฮอดนาแห้วก็บ่ค่อยไกลปานใดเด้อครับ แล้วก็จากนี่ไปฮอด อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนี่ก็บ่กี่กิโลเมตรแต่ว่ามันต้องใช้เวลาจักหน่อยตาม จี พี เอส เดี๋ยวนำ จี พี เอส ก็พอครับนี่ ตาม จี พี เอส มากับประมาณ เกือบสิห้าหกโล แต่ว่า จี พี เอส บอกให้เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวอีกสามกิโลให้เลี้ยวซ้ายว่าซั่น แต่ว่าหน้างานให้เลี้ยวขวา เดี๋ยวไปเบิ่งเด้อสิเลี้ยวขวาพุ่นใด มันจะมีหม่องจอดว่าทางแคบปาน เขาเจ้าว่ามีหม่องทางขยาย ขยายอะไรทางใหม่ๆว่าซั่นให้เลี้ยวขวาว่าซั่น อันนี้ในเขตอุทยานแห่งชาติ ภูสวนทรายครับแคบมีมีน้ำตก หลายขนาด ผ่านมานี่สามน้ำตกเหรอ เดี๋ยวสิกลับมาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำตก ช้างหล่นน้ำตกเครื่องยังนี่แหละประมาณนี้ละ อ่านบ่ทัน รถมันแล่นช้าโพดเลยอ่านบ่ทัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิเลี้ยวทางไหนแถว ถ้าไปถ้าพ่อไอ้ รถเขาเจ้ามาล่อ ท้ายปูนนี่กัน โอเคเลย อยู่ขวามือนี่แต่ว่าใน เข็มไม้นี่มันเกินมาแล้วสองโลแล้ว เพิ่นว่ากลายมาสี่ห้าโลว่าซั่น เลยจากบ้านแสงผ้ามาสี่ห้าโล เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้แล่นมาบักไกลตัวนี้จังค่อยมาพ้อ หม่องเขาขยายทางว่าซั่นว่าเพิ่นให้เลี้ยวขวา ป้อมยามเก่าๆ โอ้สิเลี้ยวหม่องนี้ตัวนี่ ห้วยน้ำผักบ้านน้ำผัก โอ้แล่นมาเกือบสิบโล เดี๋ยวขวาป้อมยามเก่าๆก็สิอยู่หม่องนี้ตัวนี่แหมใกล้ๆ แม่นบ่ เดิน อีกตัว มันมาถือทางมาเนาะบาดนี้เนาะ เดี๋ยวต่อตอบถาม ถามเพิ่นมากันนะ ถามนะครับ ทางไปไอ้ อุทยานแห่งชาติ ภูสวนทรายอยู่หม้องใดเนาะใช่ล่ะ มีคนบ่ โอ้มีคนตัวนี้ โอ้ยบ่มีคนตัวนี้แหม ตาย เป็นจังได๋ล่ะจั่งค่อยสิ เห็นทาง จั่งค่อยสิไปถูก เดี๋ยวเนาะบาดนี้เนาะ ท่าท่อนตัว ท่าอยู่แถวนี้ล่ะ ในป่านี่ล่ะ โอ้ โอ้ถ้าบ่ได้ลงสินค้าก็นอนนี่เท่าแล้วมื้อแลง โอ้เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศขึ้น อุทยานแห่งชาติ ภูสวนทราย ทางนี้ไปไสนี่ พระธาตุตีตองหลัก อุทยานแห่งชาติภูเรือ แต่ผัวคือไปน้ำตกชาตการ โอเซ จอดอยู่นี่ละเฮาหม้องนี้บ่มีคลื่นโทรศัพท์เนาะ
บ่มีครับ
บ่มีเห็นบ่
ครับผมต้องไปยืนกลางโพนนู่นครับ
พุ่นน่ะทั้งทั้งผู้พุ่นน่ะ
ครับผม
เอา บัดนี้ซัมพ่ออันหม้องนี้เพิ่นบ่มีคนอยู่เนาะ
ครับผม
หม้องอันนี้แหมป้อมยามนี่แหม
ครับ ได้บ่ครับ
โอ้บ่มีคลื่นโทรศัพท์
บ่มีครับเดี๋ยวผมหาหาไปโฮแป๊บนึงครับ
คนเลยบ่อยู่ เออนี่แหละ
มอไซค์หาไปโฮ
เป็นที่มาของคำว่าอันสวรรค์ชั้นเจ็ดถ้าไม่มีเน็ตกูก็ไม่อยู่ว่าซั่นว่า
เออ
ในที่สุดการล่อค่อยก็มาถึงเขาเจ้าลงมารับสินค้าแล้วครับขึ้นเน้นว่าผุนข้างผุน
มองหันมี นักเดือนนะฝ่าผมก็เคยไปจอดนะจ๊ะ
เจ้ ทางนี้ไปขึ้นไปอุทยานเนาะ
แม่นครับ
บ้านนี้จากบ้านมันบ้าน จากทางแยกนั้นไปบ้านมันไกลปะป่ามันป่ามัน
โอ้ประมาณ
โอ้ทางยากเลยครับ
เจ้
สิบกิโล
แม่น
จากนี่ไปสิบกิโล
โอ้
แล้วก็จากฟาร์มหมันไปเหมืองแร่อีก สิบห้ากิโล
โอ้จากจากแยกกันไปบ้านป้ามันสิ
เออป่ามันพูนห้องสิมาตะ
ไปหาหน้าคาดบ่ล่ะ
ทาลีเออ
ไปหาหน้าคาด บ่เกือบสามสิบโลดิผมมาหาเราวันนี่
โอ้ ไกลไกลไกลกันนะ
รถกระบะครับ
ต้องกลับทางเก่าไปละ โอ้
ทางยากครับ
ทางนี้ไปออกชาติการ เพราะว่าที่จอดท้ายเอาจังหวะรถหนักขึ้นอยู่ไง
ครับ
คือที่งามวะเห็นเขาถ่ายลงติ๊กต็อกโอ้ดังเลยรถหน่อยถ่าย
ครับ
เดี๋ยวเขาที่ถ่ายลงอยู่ ขาไปอะล่ะ น้ำตกพวกนี้เขาที่เก็บไปวัดล่ะ <laughs>
นะนะตกลานี่เลี้ยง
เออ
มีที่จอดตรงศาลาอยู่ครับผม
นั่นละลงสลานี่ไปเบิ่ง
ถ่ายได้
กวดสิลงสินค้าเบิดก็ประมาณเกือบห้าโมงแลงครับแต่ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำตกจักหน่อยก่อนที่ค่ำ
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ <laughs> พ่อเพื่อนเก่าแต่บ่รู้จักเพื่อน